สวัสดีครับ อยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับผม ครับพี่น้องครับช่วงเต้ยลาครับพี่น้องครับพี่น้องยังบ่ไปใส่นะพี่น้องเด้อพี่น้องก็ยังอายาอยู่พี่น้องสักครู่หนึ่งเขาสิเต้ยลากันแล้วนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ยังหนาอุ่นหนาฝากันครับพี่น้องตลาดรวยทรัพย์นะครับผม
อยากมาทุกมาผู้ที่โทษด้วยน้ำใจ ให้หวนกลับมาพบ
เต็มทุกฝั่งเลยนะครับผม
ตาลอ ต่อไปไหนรอไอ้คอย
นี่ครับพี่น้องครับผม ว่าพี่น้องเข้ากับยังหลายคือเก่านะครับแล้วพี่น้องครับผม ถือว่าบุญหนาฟ้าข้างพี่น้องครับผมเมื่อนี้วิ่งแตกแน่ครับวิ่งแตกครับวิ่งแตกพี่น้องครับผม สักครู่หนึ่งเราจะเต้ยลากันแล้วนะครับพี่น้องครับสกายธนาธร นี่ของแท้ น้องฟอร์ดนะครับผม พี่น้องครับผมพี่น้องยังวันนี้ไปใช้ครับผม
บอกเป็นแล้วพี่น้องฝากตอนพี่น้องด้านในที่ทุกคนทุกคนครับ ฝากกันนะพี่น้องเด้อ เมื่อพรฝากลงมา แฟนแฟนยา ผมขอ มาในผมงานของคุณ ที่ยัง สาว ส่งให้ผม ติดหัวใจ ผมยังไม่ไปบ่อย
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศเตล่ากันครับเป้ง มาแล้วครับผม
รักวันที่
เปื่อยแล้วพี่น้อง
ผมจะได้
ครับผมเปื่อยแล้วเปื่อย
ด้วยความใจจากแฟ
งานนี่เปื่อยแล้วพี่น้องเรียกร้องมาอยากเบิ่งหมอลำสิ่งหลายๆ
น แม่
อยู่ในคอมเมนต์
จะ แอบแทนที่
สักมือหนึงครับสักมือหนึงได้เบิ่งแน่นอน
รู้
ข้าเจ้าภาพนี่แหละคิดว่า
ที่
ครับผม
ให้ความ
ต่อไปครับพอพญาครับพอพญามาแล้ว
เพื่อคนมาคุยยังรักคิดถึงทุกคนโอ้ ธนาธรขอขอบคุณ
นี่ครับผมพ่อพญานันครับผม
ฉันตัว
อะไรพ่อพญาครับนี่ได้เพชรมาฝากบ่ยายเป็นข้าวยายเป็นข้าวยายเป็นข้าวเพชรปลอม <laughs> มาแล้วนางเอกเรา
มันมาไอ้ที่มาที่ยังรู้จังน้ำใจเดือนเข้าไปเพราะเอาใจมาให้ที่ไม่เดียว ที่ไว้สุดทางฟ้าโลกก็ได้จากนอถ้าฝากคนเราไปบอก
น้องก้อยครับน้องก้อย
ดูกัน จาก ที่
เยอะมาก
ใจก็ คนดีที่
นี่
ได้อยู่คงยังคงความตั้งใจ ไม่ได้
มาแล้ว
ขออยากเห็นกัน
โอ้ ก้มก้ม รู้สึกว่าศิลปินเราจะมีมารยาทมากเลยนะครับเดินไปก้มไปนะครับผม นี่ คนก็สิเป็น ซาลาเปาฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็แม่ติ๋มนะครับ ฟังบนที่เป็นน้องครับแพงนะครับซาลาเปาน้อย เอ อายะมาเลย
ขอบคุณครับ
เตยล่าพี่น้องบัดดี้เตยล่า
สวดสวดเป็นแห่งใจกับลูกหลานสาวน้อยและเพื่อนพี่น้องครับ
ลูกพี่ใหญ่ผมมาแล้วพระเอกเข้มกมลชัย
เอาใครปรบมือขอให้สวยขอให้รวยขอให้หล่อทุกท่านนะจ๊ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันเรื่อยๆแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องแฟนๆพี่น้องแฟนคลับ FC ของทีมงานสาวน้อยและเพื่อนโชว์นะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
เตยลานะครับเตยลานะครับผม มามามาลูกๆมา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 ลูกมาขึ้นมา เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้องที่ยืนนะครับศิลปินด้านบนเวทีนะครับพวกมวลพวกซึนมานี่โดยการนำทีมงานมาขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เท่านั้นนะครับความสุขความมวลเป็นสร้างสรรค์ให้พี่น้อง
แล้วครับผมพระเอกอาร์ม นะครับมาครับผม พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมไปเจอกันที่ ระยองฮิ ระยองนะครับ
สาวน้อยและเพื่อนโชว์
นางยักษ์ของเราก็มาแล้ว
ผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนๆนะครับขอบคุณบัตรทุกใบ
น้องหมิวนะครับน้องหมิว สีมาแรงนะครับวันนี้สีมาแรง
ขอบคุณหัวใจทุกดวงที่ลืมไม่ได้นะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับในความอบอุ่นกับพี่กับน้อง
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
ในความเมตตากับทีมงานสาวน้อยและเพื่อนโชว์จนมาหอดโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับคำขึ้นมานี้เมื่อแรกนะครับพี่น้องผู้ใดบ่มีเวลานำไปเป็นกำลังใจกับลูกหลานทีมงานสาวน้อยและเพื่อนโชว์ได้
นี่พระเอกเรานะครับคำแคนนัทภู มิ ครับ รู้สึกว่าคำแคนนี่มารยาทดีมากเลยครับก้มมาตลอดเลยนะครับ
นะครับคือทางมาบตาพุดเนาะมาบตาพุดระยองนะครับเมื่อแรกเด้อพี่น้องครับไปมวนกันต่อนะครับหลังจากนั้นแล้วลูกหลานก็จะได้เดินทางกลับอีสานบ้านเฮานะครับไปทางกุหลาบเทศกาลงานบุญประเพณีบุญประจำปี
มาแล้วครับพระเอกนะครับมาลูกมามาเฮ้ามา นี่ครับผมโอ้โห
นะครับทาง นะครับนี่ขอบคุณทุก
โอ้ยคุยไอ้ไม่หลอดเนี่ย
ฝ่ายครับพี่น้องเป็นไปได้บ่เนาะมาของสุดท้าย
โอ้ นี่นะครับสมบูรณ์ยุดน
เปิดแบบแน่นๆจวดๆให้พี่น้องได้เต้นสนุกสนานเป็นไปได้บ่
โอเคครับผม
<laughs> นะครับอันนี้งานเลี้ยงย่อมมีวันเล่นลาต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่หลายๆเลยที่ความเมตตาจนมาฮอด
มันๆครับมันๆสุขุมสุขคนครับผม เตยล่านาลาอีกแล้วบาวติกมือนี้เฮ้า
พอเมื่อกับมายาวน้ำกันครับฝากลงส่งต่อทุกๆการแสดง
นี่ครับพี่น้องครับผมพี่น้องครับผม พี่น้องวันนี้นะพี่น้องครับ
มอบหมายหน้าที่งานก่อนลังที น้องหมิวรัชดาพร
จวดครับจวดชวดไปยาบาย
อาย
ต่อครับพี่น้องเขายังบันนี้นะครับพี่น้องครับผม
แม่ของกันเด้นอ เด้อ เฮอให้แน่ เด้อ หัวเขาเอ้ยหัวเขาเอ้
มวนปะครับมวนปะครับ มวนปะครับมวนปะ
ย
ผู้จัดการหน้าโม่รถพระเด้อไปเก็บรถพระเด้อ ทำหน้าที่เป็นหลวงพ่อ2 วันนะจ๊ะ
เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหม ช่วยมาเยี่ยมเยือน ให้มาทนทุกข์กับผู้ชายสอง รักพวกเขาแต่เขาจึงยอมใจ
รถพาเด้อรถพาเด้อ
จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว
รถพารถพา
แอบขโมยพวกเขากินเหมือนแมว ที่แอวมายังไม่มาทางคืน เดินเดินฉันนอนโศกเศร้า
รถพาเด้อรถพาเด้อรถพาเด้อ
ขาดที่เขาคงกอดเมียกอดลูก
พาเด้อ
รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความคันถูกนั้นยังไม่จางสาง
หน้ามือน้ำฟ้าที่ขาดดวงดาวหอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำตา
เตลาเตลา
คืนอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาท้ายรถหันไปให้ทาละกลางเฮ้ ฟ้าร้องครางฝนก็ตก
ใส่ใจรักก็คือรักไงแม้ใครจะมองกันต่างนานาเดินหีดของผิดวัฒนธรรมพลาจังเขาเถิดนะความรักมาจากใจ จะเพศไหนๆเราก็คนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไม หมดยุคสมัยจะปิดกันแล้วเด้
เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมมาแพ้เสียงแก้มเอาไว้เอานัดคนเตรียมตอนรับน้องเตรียมมอบ
เสียอามครับเสียอามมาจากไหนเนี่ย
มาบุญงานของเราต้นใหม่ที่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง
เสียอามครับเสียอามเข้ามาแล้ววันนี้
หอดหน้าที่สุดท้ายเด้อทีมงานเราต้นอีสาน หากเมื่อก่อน
ขอบคุณทีมงานไทยรถแห่นะฮะ เสียอามนะครับเสียอามมอบรางวัลให้ผมแล้วครับผม ขอบคุณครับงวดนี้225พี่น้อง <laughs> ขอบคุณ
เคยฟัง จ้าพี่น้องจ้า ข้าไปน้ำเสียงลำโลกข้าไปน้ำเสียงลำโลกเป็นทำน้องมาพี่น้องแก่เก่าว่าผู้สาวมาแล้วนะแต่นั่นเห็นว่าหาถึงเมื่อแล้วก็ตกมาอย่างแฟนหาเมื่อแทนน้องก็คงแค่ออกน้ำยามใด หัวใจช้ำคิดว่าเธอ
ขนาดเต้นได้พี่น้องครับคนยังหลายๆคือเก่าอยู่พี่น้องครับผม
อย่าลืมแต่ได้คือสวรรค์ยำมาได้อาได้เด้อยำเด้อมีแหงนอนไอเด้อ ยำเธอบอนทั้งกับเขา
50
ไอ้หัวใจ
50
เรา เขาอยากกอดกูกอดแน่ อาเอิญไอเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญไอเบาๆยามเธอมีแหง
ฮักแพงวรจพร
ขอดูเอวสาวๆหน้าเวทีได้ไหมจ๊ะ ยก พร้อมกันค่ะ อภิพอดอายเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเขากอดแม่ อาเอิญอายเด้อยามเธอพินเอามันน้ำขาว เอิญชื่ออายเบาๆแม่เด้อยามเธอมีแหงน้องบอกเป็นงาน คิดแต่จึงเป็นแสลงใจ อยากอยู่ที่แห่งกันใจที่อยากที่ไอได้เดินขึ้นสวรรค์รำมาได้เอินอายเด้อยามเธอมีแหงกอดอายเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้ที่หัวแฟนเก่าที่เคยกอดเขากอดแม่ อาเอิญอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว
ก็ลืมนางน้องเอาหามหามหาม นักกันอ้องอ้องวิ่งกับพองคนแง่อยู่พ้นแต่แดดลองเหียบ นกอีเอียงเลี้ยงคู่จุจีห่างกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเพื่อ ลงเพื่อนเพื่อนกันใจ มาพักลาที่ผู้ใจเจอกันจังเลย ลงพาลาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากพูดเกยว่าการโลกปากกา สาวนาอย่างเรา
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแปลกตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวสูงความยาว180พอดี ใจเต็มห้องสิบวันพอดีดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ แรกมาเจอกันที่บ้านออกมาในงานเข้าพรรษาลำพอง บรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาสักมองได้เอา จากนั้นเขาก็ควงเขามา
บรรยากาศเต้ยลาครับผมพี่น้องครับบรรยากาศเต้ยลาครับเอาไว้สักทีกันพี่น้องครับเดี๋ยวมาพบกับบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับอันนี้บรรยากาศเต้ยลาได้พี่น้องเด้ออ้อมปากหอมคอครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ หลังเต้ยลา พูดคุยกับน้องฮักแพงหลังเต้ยลาครับ